สวัสดีครับ samefordreview ครับผม วันนี้อเมริกันเท่ๆคันแล้วครับ ไปครับ จะแต่งยังไงไปดูกันในคลิปครับผมครับผม วันนี้เรามาอยู่กับ Ford Ranger XLT นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ขายดีของเราอีกรุ่นหนึ่ง ราคาปัจจุบันอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาท ที่เด่นๆเลยนะครับ ดูคันนี้มันใหญ่โตมโหฬารมาก ล้อก็ใหญ่สไตล์อเมริกันเลยนะครับ ชุดจัดแต่งเป็นชุดแต่ง wide body นะครับผมยกสูงขึ้นมา สอง นิ้วพร้อมล้อที่มันโตออกมานะครับ มาดูกันครับว่าเราแต่งอะไรไปบ้าง อันดับแรกนะครับ เริ่มจากไฟหน้านะครับผมไฟหน้าเป็นไฟหน้า Mustang นะครับเอ่อเพิ่มมาที่ตัวครีบฉลามไฟ daylight แล้วก็ตัว Devil Eye นะครับ ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็น Red Eye ครับผมผมเปิดไฟ daylight ก็จะขึ้นเป็น daylight สวยงาม แล้วก็เวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับผมก็จะวิ่งเป็น step นะครับ ให้สังเกตกันดีๆนะครับผมชุดหน้าเป็นชุดหน้า F หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ แต่ต้องแยกกันนะครับ F หนึ่งห้าศูนย์ ที่เป็นสเกลเดิมของรถกับ F หนึ่งห้าศูนย์ ที่เป็น wide body มันจะต่างกันนะครับผมตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมามาก ไม่เหมือนพี่ๆดูดีๆนะครับ มันจะไม่เหมือนที่เป็นสเกลเดิมนะครับผม อย่างที่เราแจ้งนะครับ ชุดนี้เป็นชุด wide body นะครับ รถมันก็จะกว้างออกมา เอ่อให้พี่ๆสังเกตเลยนะครับ เทียบขนาดก็คือเทียบขนาดเท่ากับ Raptor เลย จะกว้างออกมาประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะครับ รถที่กว้างขึ้นก็ต้องมาพร้อมล้อที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมล้อตัวนี้เป็นล้อขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ offset ลบ สี่สิบสี่ มาพร้อมยาง MT นะครับ ขนาด สามสิบสามคูณ สิบสองจุดห้า นิ้วนะครับ สามสิบสาม คือเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสองจุดห้า คือหน้ากว้างของยางนะครับ ยาง mud terrain ตัวนี้เอาไว้ลุยนะครับผมมันจะตะกุยดินได้ดีนะครับ แต่ก็ต้องแจ้งเลยนะครับว่าถ้าพี่ๆขับถนนปกติที่มีฝนตกน้ำขังใช้ความเร็วให้มันน้อยกันสักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะลื่นดอกยางมันใหญ่นะครับผมหน้ายางเออดอกยางลึกนะครับ มันจะไม่เกาะถนนดีนะครับ และที่เพิ่มเติมกว่านั้น ยางขนาดนี้ล้อขนาดนี้เราต้องยกขึ้นมานะครับผมไม่อย่างนั้นรถเลี้ยวไม่ได้มันจะติด ตัวนี้เราใส่ชุดยกนะครับผมเป็นของ Profender ทั้งชุดเลยโช้คนะครับเป็นโช้ค monotube นะครับกระบอกใหญ่ขนาด สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ปีกนกก็ของ Profender เช่นกัน แจ้งเลยนะครับผมว่า เออเรายกมา สอง นิ้วแบบนี้ เอ่อ XLT ของเรานะครับมีระบบกันพลิกคว่ำแล้วก็ระบบรักษาเสถียรภาพนะครับถ้ายกมาแค่ สอง นิ้ว ระบบพวกนี้ยังใช้งานได้ปกติอยู่นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็ที่ถามกันมาว่าถ้ายกขึ้นมา สอง นิ้วแบบนี้ใส่โช้คเดิมปีกนกเดิมได้ไหมได้ครับผมแต่สมรรถนะในการขับขี่ก็จะ ก็จะไม่ได้นุ่มนวลเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ารถเราออกแบบไม่ได้ให้ยกสูงนะครับปีกนกก็จะ อาจจะอายุการใช้งานอาจจะน้อยลงนิดนึงนะครับถ้าเป็นปีกนกมากับรถแล้วก็โช้คก็อาจจะไม่ได้การคืนตัวยุบตัวไม่ได้เท่ากับของเดิมเท่าไหร่นะครับผม ด้านข้างตัวนี้เรานะครับผมจัดแต่ง ตัวโรบาร์เหล็กนะครับผมกับถาดอเนกประสงค์เข้าไปด้วยนะครับอชอบยังไงก็บอกกันมาได้ครับผม มาดูทางด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายก็เปลี่ยนไฟเป็นไฟ แอล อี ดี โคมดำนะครับเอ่อจะเป็นรูปตัว C นะครับผมไฟตัวนี้สวยเลยนะ เราเพิ่มตัวครอบกระบะท้ายเป็นครอบกระบะท้ายขนาดใหญ่นะครับฟอนต์ภาษาอังกฤษฟอร์ดขนาดใหญ่เหมือนกันครับ เพิ่มกันชนท้ายเหล็กใหม่เข้าไป รถเรานะครับ เป็น wide body นะครับฉะนั้นสเกลมันใหญ่ขึ้นกันชนท้ายเราก็ใหญ่ขึ้นตามไปด้วยไม่เหมือนกันชนท้ายเดิมนะครับผมราคาก็ค่อนข้างจะต่างกัน XLT นะครับผมมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดนะครับกันชนท้ายตัวนี้ก็ เซ็นเซอร์ยังใช้งานได้ปกตินะครับผมเป็นไงบ้างครับกับชุดแต่งเอ่ออเมริกัน wide body เท่ๆแบบนี้ เน้นย้ำนะครับ รายละเอียดชุดแต่งนี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับทั้งล้อยางทั้งชุดยกขึ้นมาทั้ง wide body นะครับ อยากให้พี่ๆลองมาคุยกันก่อนนะครับก่อนจะตัดสินใจว่าจะแต่งแบบนี้จริงๆหรือเปล่าอย่าลืมนะครับถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเซมาได้เสมอนะครับตามช่องทางที่ทิ้งไว้ให้นี้เซมยินดีที่จะตอบคำถามพี่ๆตลอดนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามกันจนจบยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
ฉันขอเป็นตัวของตัวเอง